สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่ทุกคนครับมาพอกันคือเอากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้สิพาพี่น้องมากิน
ตำ เอ้ยมาตำยังวะ
ตำแครอท
อ่า
ตำแครอทหมูกรอบครับ
ตำหัวไชเท้ากับแครอทเนาะ
อ่าหมูกรอบครับผม
กับหมูกรอบค่ะพี่น้องค่ะ
อาพี่น้องพร้อมแล้วไปแซ่บๆด้วยกันเนาะครับพี่น้อง
มา
อ๋อพี่น้องไปแซ่บๆด้วยกันครับผมอ่ะ
มาจ้าพี่น้องจ้า
โอ้คือเก่าพี่น้อง อืม
น้ำจิ้มซีอิ๊วดำคือเก่าเด้อค่ะ
โอ้โหนี่ครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย อืม เบียร์มันยังไงกรอบๆชัดไอ้เพิ่นมันเนี่ย
อยากค่ะอยาก
อืม
อืม
กรอบบ่มันเนี่ย
อะไรคะ
กรอบบ่
กรอบ
อืม
อ่า
อืม
เสียงเบี้ย แค่เสียงบี้กับหูแล้วว่ากรอบทำได ตำแครอทค่ะ อืม อืม แบบ รากของชู ฝนตกค่ะมันนี่กินในบ้านนะคะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ต้นกระสิบ บ่ใหญ่เท่าไหร่
เป็นหยัง
แล้วแต่แล้วแต่แปลงแล้วแต่สวน
บ่
อืม แล้วก็ กว่าจะมาถึงเรา มันร้อนอากาศมันร้อนเราก็ลีออกไงตัวที่มันเปื่อยๆมันก็เหลือต้นยอดมันข้างใน กินไม่เอา คุณได้มากินต้น ปกติเขาก็สิบ่ค่อยมีต้นขายให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าหานเบียร์นี่มีต้นมาให้นำ
อืมหนักเลย
แบบ อืม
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 อืม อืมกัน อืม อืม
พ่อกับแม่กำลังเฮ็ดแปลงผัก ฝนตก
อืม คุณตกห้ามคน
อืม
เสร็จไหมน่ะ
ขยันคัก แซ่บๆอ่ะ
อืมจ้ะ อืม
ยังครับ
ล่ะ
พี่น้องมึง กรอบๆงามๆเลยค่ะ อืม มาจากแซ่บๆร่วมกันค่ะพี่น้อง ต่อค่ะพี่น้องคะกล่องดับค่ะเมื่อกี้
วันนี้ว่าอะไรกินอย่างเดียว <laughs> กินอย่างเดียวพี่น้อง
ฝนตกหนัก พายุค่ะ ตกหนักแห้ง นี่เสียงฝนมาค่ะตกแบบบักบักแห้งเลยข้างข้างนอกคือแบบล่มล่มแห้งเลยค่ะ
หน้าฝนพี่น้องระมัดระวัง ดูแลสุขภาพนำเด้อครับเด้อ
นั่น
สุขโซนครับ ภัยธรรมชาติบ่ออกภัยขอภัยนะครับ <laughs> ฟินแฮง
แซ่บผัก อืม
อืม
อืม อืม
อืม
สวยมาก ใส่นี่กำลังพอดีกินค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องว่าสอนขาหมูเด้
<laughs> ฟินคักมื้อนี้ <laughs>
มือนั่น ขาไงเหนือมันหลายบ่
อืม
มันนี่ขาหน่อยเนื้อมันหน่อยเห็นบ่
พอดี พี่น้อง อืมน้ำจิ้ม อืม
อืมแบบ
ครับ
อืมตัวหลดน้อง
อร่อย
ห่อน
ถ้า คลิปได้กินหมูกรอบก็สิบ่ค่อยได้คุยกันหรอกค่ะ เพราะว่า หมูกรอบมันต้อง ใส่ ใส่พลังงานในการยำ มันจะเคี้ยวนานกว่าอย่างอื่นเนาะ
บอกน้ำนมเบียร์เลยครับ กินอย่างเดียว
อืม
กินแล้วจะคุยกันเฮา
อืม
กินแล้วจะคุยกัน
อ๋อ นี่อ้วน
นี่เอาไหม
เต็มปาก
อืมขอบนี่
อืม
ครับ ฝนตกพี่น้อง ขายของแห้งคนหน่อยอยู่
ปะ ฝนมันตก แล้วคนก็ คนแบบเงียบแห้งค่ะคนบ่ออก เว้ย ป้าจ้า หน่วยนี่นี่นี่
มักอะไรนี่นะ ครับ
อืม
อืมเอาเลย
อืมจะเหลืออยู่ อืมอืมทั้งหมด
สะใจครับ
แบบทำยังไง
แซ่บแล้ว อืม
อร่อย อิ่มแซ่บ อืม
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้น้องพี่น้องเนาะกราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินมื้อมากหรือว่าบ่ถูกต้องแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็เพจใหม่หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นี่เด้อครับผม ก่อนสิลากันพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อครับให้ร่ำๆรวยๆสู่สุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ